ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรประตูสองนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายดอกไม้กันที่สวนจตุจักรตอนนี้เขามีดอกไม้แบบใหม่มาอีกแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ที่พามาก็คือมา ทุ่งทานตะวัน แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว นี่เลยอุ้ยสวย ออกจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จตุจักรประตูสองนะครับ เดินมาโอ้เนี่ยคนเต็มเลย <laughs> คนเต็มเลยก็ว่าถ่ายคอนเทนต์คอนอะไรเงี้ย ตอนนี้คือเรามานี่ <laughs> บ่ายสองนะฮะ มากันบ่ายสองเลยกันเลยทีเดียว แดดเผาๆกันเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวแบบ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปเดิน เล่นห้างกันก็เลยบอกว่าแวะมานี้ก่อน เฮ้ยมันจะสวยอยู่นะ ดอกไม้อะ อุ้ยต้นใหญ่เชียว ว้า สีชมพูอุ้ยสวยจังเลย จตุจักรเขาก็มีอะไรให้เรามา ดูได้เรื่อยๆเนาะ อ๋อนี่ไง สวยดี นี่ วิมันสวยเนาะ ถ่ายออกมามันน่าจะสวยมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมเช็คกล้องหน้า <laughs> ถ่ายออกมาต้องสวยแน่เลย สีสันงามตา ขอดูเลย
ได้สองร้อย
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายแบบมุมนี้ มุมนี้ ปั๊บ มันมีแบบสีชมพูเข้มกับสีชมพูอ่อนเนาะ อันนี้เป็นทุ่งเลยทุกคน อืม นี่แบบว่าดอกยังไม่บานก็มีนะ บานแล้วก็มี เดี๋ยวลองไปดูฝั่งทางนี้ เนี่ยอยู่ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที เลยนะถ้าใครมา hollyhock อ๋อเขาเรียกว่าดอก hollyhock เขาติดป้ายไว้ <laughs> เขาติดป้ายไว้ว่าชื่อดอก hollyhock ไหม ดอก hollyhock
โอ้พึ่งจัง
อืม นี่สวยดี ทุกคนโอ้มีผึ้งผึ้งมาตอมดอกไม้ สวยมากเลยอ่ะเขาปลูกแบบเป๊ะมากเลย จตุจักรตรงนี้นอกจากว่าสวนจตุจักรแล้วก็จะยังมีแบบสวนอันนี้นะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็จะมีแบบ ดอกไม้เหมือนกัน ก็จะดอกคล้ายๆกันนี่แหละ เฮ้ยนี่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  กำลังแบบ สวยงาม ถ่ายถ่ายถ่ายดอกไม้ถ่ายดอกไม้ สวยดี อืมเวลาถ่ายออกมาจริงๆอ่ะมันก็สวยทั้งสองสีแหละพอมันรวมๆกันมันเยอะๆอ่ะเต็มเลย สวยมาก นี่มุมนี้มุมนี้ก็มี มุมนี้ก็คือมีติดไข่ เย้ อย่าลืมมากันนะทุกคน พามาดูบรรยากาศเออมีแบบหมอลำ มีเซิร์งอยู่ข้างหน้า <laughs> เซิร์งอยู่รถไฟฟ้าด้วยเนี่ยอุ้ยผึ้งผึ้งผึ้ง น้องผึ้ง เอาเอาผึ้งไปไหนแล้วโอ้โห นี่ ชับ จับผึ้งก่อน ชับชับอุ้ย อุ้ยถ่ายได้ผึ้งพอดีเลยอะ <laughs> แต่ว่าปีกมันไม่เห็นนะเพราะว่าปีกมันบินไว เดี๋ยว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 ถ่ายผึ้งก่อนทุกคน เราไม่มีเรื่องร้ายต่อกันนะผึ้งมา ไหนไหนไหนเดี๋ยว เดี๋ยวต้องหามุมน้องก่อน หามุมน้องดีๆ เห็นผึ้งไหม อุ้ยนี่น้องน้องอุ้ยเกสรดอกนี้ใหญ่มากอุ้ยน้องมาเอาเกสร น้องมาเอาเกสรดอกไม้ นี่ก็เป็นการแบบว่าผสมเกสรโดยตรงเนาะจากพืชเออจากสัตว์เนาะให้สัตว์ผสมให้อะไรเงี้ยนะ เอาเดี๋ยวรอน้องก่อน ขอถ่ายรูปเอ่อผึ้งก่อนนะทุกคนแต่ว่าน้องไม่มาแล้วเนี่ย น้องบินไปตรงไหนแล้วเนี่ย เอาเอาน้องน้อง น้องผสมตรงนี้ดอกนี้ดอกนี้เออดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ พี่จะถ่ายเร็ว <laughs> ลีลา อ่ะมีมีลีลาด้วยนะมีลีลาด้วยนะอ่า จะถ่ายดอกนี้ไปดอกอื่นนะ น้องลีลาด้วย <laughs> คือจะถ่ายดอกนี้แต่ว่าไปผสมดอกอื่น พอจะถ่ายดอกอื่นปุ๊บมาผสมดอกนี้อ่ะเออลีลาจัดเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยสวยดี นี่คือนอกจากว่า มาถ่ายดอกไม้แล้วทุกคนก็สามารถที่มาแบบมาเดินเล่นมาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้นะเนี่ยดอกฮอลลี่ฮอกนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ อะไรอ่ะ <laughs> ชื่อวิทยาศาสตร์คืออะไรอ่ะอ่านไหม พามาดู อ่าสวยมาก เป๊ะมาก เดี๋ยวไปทางนี้ไปมุมนี้ไปมุมนี้ไปดูหลายๆมุม เดี๋ยวมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปเขาก็จะแบบว่ามีวิวให้ มุมนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหมแบบ ดอกเป็นแบบว่าเป็นทุ่งเลย เดี๋ยวแบบ เดินเล่นเดินเล่น อุ้ยมุมนี้มันเป็นแสงได้นะเพราะว่าแสงมันมาจากทางด้านหลังเราพอดี แสงมันจะได้ นี่อันนี้มันจะสวย เดี๋ยวถ่ายแบบถ่ายรูปไปให้ทุกคนดูเยอะๆเผื่อใคร สายชอบดอกไม้เนาะ อยู่ติดกับรถไฟฟ้ามาง่ายด้วยนะทุกคน รถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เดินทางง่าย แต่แบบ ถ่ายเอาวิว ปั๊บ ถ่ายสนุกดีเนาะมันแบบสวยอะ เออ ไปไปทางนี้ นี่ ฝั่งด้านนี้ก็ ให้มาให้อาหารปลาได้ อืม อ่าอุ้ย อุ้ยเราต้องถ่ายแบบว่าเป็น แนวตั้งเลยนะเนี่ยวิดีโออ่ะ โอ้สวยมาก ถ่ายรูปไหม อืมนี่ยืนมุมมุมอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยไม่มุมมุมตรงนู้นไงให้มันเห็นแต่แบบว่า เห็นอยู่กลางดอกไม้ ใช่โอ้โห เดี๋ยวซูมเอา โอ้โห อุ้ย ทุ่งดอกไม้เอ เอออ่ะเดี๋ยวลองดู คนถ่ายรูป
แม่มันมืด โอ้มันมองไม่เห็น
อุ๊ย นี่
ไกลมาก
นี่ มันมีหลายรูปเพราะว่าแบบว่า มันต้องแบบว่า ถ่าย เนี่ยทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเดินเดินถ่ายรูปกันก่อน ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ดอกไม้แบบเยอะแยะมากมาย มีนั่งพักผ่อนมีให้อาหารปลา มีให้อาหารกระรอก ประมาณนี้เลยทุกคนนี้แบบว่า คือคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยเราต่างชาติมาเยอะมาก ไม่ใช่แค่คนไทยนะ ต่างชาติมาเยอะมาก แบบว่า เหมือนแบบ ไม่ใช่พูดอังกฤษด้วยอะพูดภาษาอื่นด้วยอะ หลายคนเลย มาแบบ สวยเนาะมันสวยมันโดดเด่นมากเลยนะ คืออย่างเงี้ย Chatuchak อะสวนจตุจักรตรงนี้ตรงจุดเนี้ยเขาจะแบบมีดอกไม้ปลูกตลอดตลอดเวลานะเดี๋ยวทันตะวันเดี๋ยวดอกนู่นดอกนี่ดอกอะไรแบบต่างๆ ก็จะมีมาเรื่อยๆ เนี่ยติดตามข่าวสาร ต่างๆผ่านทางโซเชียลได้ สามารถมาถ่ายรูปได้สายแบบถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรเงี้ยนะนี่มีจุดหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้น มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่ามีโซนดอกไม้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศประมาณนี้ เห็นปะ เป็นทุ่งสวยงาม เฮ้ ว้าว รถไฟฟ้ายังไม่มา เออ ทุกคน แดดไป เดี๋ยวเราพาดูประมาณนี้เนาะ เนี่ยให้ดูแบบบรรยากาศแต่ว่า ทุ่งดอกไม้ ที่ สวนจตุจักร ประมาณนี้ ทุกคนแต่จริงๆคนเขาก็มาถ่ายรูปนี่อยู่นะแต่เขาแบบว่าก็ก็จะกระจายกันแล้วก็ส่วนมากเนี่ยถ้ามานั่งถ่ายนั่งถ่ายแล้วก็นั่งถ่ายรูปแล้วก็แบบเนี่ยฉากหลังเป็นดอกไม้สวยมากนู่นด้านในเยอะแยะ <laughs> แต่ว่า เราไปก่อน ตอนนี้ บ่ายมันยังแดดร้อนอยู่ แต่สวยจริง ดอกไม้เยอะมาก อโปโปหาย <laughs> มามาหลบแดดอยู่ตรงนี้